ของอันทีเมียครับ แดงครับทางด้านของ วันวิสาวิชาขนส่ง นี่ฝั่งของโนนารายนะ สุรินทร์ถิ่นเมืองช้างก็ได้เมืองก็ฝั่งของ เมืองประดุกเขาสละวานครับปราโก ทีมงานของกิติโอวัฒนาครับ ทีมงานของอายาโจกดำก็เขมือบไปแล้ว16,000ไอ้20,000ตัวนี้ก็ดู 6,000 บาทครับ ดูว่าผิวสีผิวนี่สุรินทร์นี่จะเนียนตานะมาวันนี้แต่สาวปรางกูออกจากเข้มไปนิดหนึ่ง 6,000 บาทครับวันนี้ 6,000 บาทนะ โอ้ยเอาเดียวกับผมเบิ่งกันเนาะเดียวเนาะเอ็มร้อยขวดหนึ่งกับผมมีเนาะ เดี๋ยว ให้ถึงที่คอยบ้างกันละกัน เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวก็เจ้าเดี๋ยวก็สวย นอกพอแบบเนาะ เงิน2-3 หมื่นเอ็มร้อยขวดหนึ่งก็บ่ได้กินยอดเว้ย รถหัวบ่ดอกสิยาก ดูว่าคู่นี้คู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายคู่ส่งแข่ง เวลากัน ตีหนึ่งเอามาถึงตีหนึ่งเนาะ พอดีพอดีแหละเที่ยงคืนกว่าๆน่าจะไม่ ถึงตีหนึ่ง เอาไม่น้ำแน่พอแพทย์ โอ้ร้านใหญ่เป็นร่มเหมือนกันเด้ โอ้ย เอาไม่คนดมเหมือนตัว ให้กันนั่นดมน้ำแน่ เป็นงานนาดูนะครับแต่จันจีบอสมีลูกมีเมียกันหนาขาวบนๆนั่นในเมียมาแล้วหนาเหี่ยวหมด ว่าจะกองพ่วงแต่ละมือนะว่ามือละ200-300ก่อน แต่ท่านแล้วว่าอยู่คนเดียวบ่อยากอยู่ <laughs> ก็รายการใหญ่ครับต้นเดือนมีนา นะ ของกำนันสมบูรณ์ปรางสุขแล้วก็ปอยุทธพงศ์ ดูคู่สุดท้าย คู่ ส่งพี่ส่งน้อง โอ้ เอาวิซ่าเอามาอีก 2,000 ได้เนาะ ลงตัวที่ 10,000 เอามาอีก 2,000 ได้เร็วๆเด้อ เจ็ดแต่เอามา 2,000 เอามาเด้อ น่ะมองนะเขาเนี่ยมาอาจารย์กิติพอมงมาแน่นะเขาเล่งเขาจองเอาได้สูงได้ลอยครับ ลงตัวที่ 10,000 บาทครับ 10,000 บาทข้างละ 5,000 นะ
ใช่เลยเสียแต่อยู่ใช่เลย
แดงครับจากฝั่งของสุรินทร์ นะ โนนนารายครับ น้ำเงินครับจาก เมืองปลาดุกเขาสระหวาน ปรางกูครับ รูปร่างเนี่ยดูว่าจะได้รอยนิดๆนะ นี่รูปร่างครับต้องดูว่าไม่ห่างครับได้กันคนละแบบได้คนละอย่าง ต้องดูว่า 10,000 บาทครับคนนี้ มาแปลไปใส่แปลเมื่อนะบ่ โอ้ยเอาใส่ถุงห่อเมื่อกันอะไรพอแพ้ เสียเป็นลำโพงกันอยู่เอียน่ะ แต่ยังแน่ โอ้ ว่างๆนี่ก่อนว่างนี่ ว่างนี่ก่อนที่กินน้ำเมื่อโดยกินพอแพ้ ที่แบ่งกันก็พอแพ้นี่ละ มันเด้อมันติด เนี่ยนะ คู่นี้ครับ 10,000 ครับ 10,000 ขอบคุณค่ายมวยครับปู่สอสมบัติแล้วก็เสียเพชรลำโพ จะได้เย็นซ้อยๆครับกินสองเด้งเขาฮอตเลย ต้องดูอีพอนี่รถเย็นพี่ไหนเนาะอีพอ เมื่อไหร่ค่าน้ำมันบ่ละจากหันมานี่นี่ มันเหมือนแพงเลย ดูว่าคู่นี้นับ2 3 4 5ดูว่าอาวุธของใคร นะ จะไปก่อน
เอาประวิตรประวิตรประวิตรสมุนไพรฮอดไสล่ะ
วันนั้นว่าจะเจ็บคอเจ็บคอไอ้กอกๆน้องบ่แพ้ กินแต่สมุนไพรอย่างนี้นะโอ้ย ปวดล่ำไปมาล่ำไปในรถ โอ้ย ยกที่สองครับยกที่สอง ต้องดูว่ายกที่สองครับ เล่นแล้วก็ทวนกันจับเหมือนเด้อคู่ตัวไทยเลยเด้อ ตัวอื่นนี่มวยไทยเจ็ดสีเด้ แล้วก็มวยดีวิธีไทย ยกที่สองครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็มาดูว่าคู่นี้ทีมงานอาจารย์ปิติวัฒนา จะเป็นเม่งที่สองหรือเปล่าก็ต้องดูกัน นะ นี่ดูว่าได้สิทธิ์ได้ลอยนิดนึงครับแต่ด้านของประดับดาวครับ อ๋อ ดูช้าช้าแต่ชัวร์ครับแต่ด้านของ วันวิสาครับ
ไม่การข้อสองเดือนแล้ว การข้อ ไม่การข้อ
แฟนๆอย่าเพิ่งกลับนะครับ ทางสถานีแจ้งมาแล้วครับถ่ายทอดจนรู้ผลนะครับคู่นี้ <laughs> อย่าเพิ่งกลับเพิ่ง
เตะสูงเตะสูงเนี่ยเราอย่าเพิ่งแต่งตัวนะอย่าเพิ่งแต่งตัวนะ สมาชิกอย่าเพิ่งแต่งตัวนะ เฮียญาติไปชกมวยไทย
เฮียวิทย์เมื่อพร้อมกันเฮียวิทย์จะเป้าได้ไหมครับ ท่านเดียวกันหมดแล้วคุณหมอคิตตี้พูด
งานไหนงานนั้นอาจารย์ตรงตัวครับสอนพิเศษชั่วโมงละพันครับว่าโอ้ยเป็นเอกเบิดไปหลายชั่วโมงแล้วว่า อาจารย์วิทยาศรีธัญรัตน์ ตวงเบิดปี
เล่าสุโมงละพันได้ ถ้าเข้าหมดเงินพันหนึ่งนั่งบ่พอสุโมงเบิด
ต้องดูว่าท้ายๆของคู่นี้นะ
เอาคู่ที่ผ่านมานะครับนวมคืนด้วยนะครับเพชรโพหาง นะครับนวมยังไม่คืนนะครับ
อ๋อเพชรโพหางพิเจตคืนนวมด้วยพิเจตเด้อ แต่โอ้ย ขวาอาทิตย์ลำตัวก็จะได้ของวันวิสาครับ10,000ครับวันนี้10,000
ไปทำไปทำไปเลยไปเลย มันใจหน่อยมันใจหน่อย
จบยกที่ สองครับ
พอเล่นก้อนเจ้าแล้ว
โอ้ยนี่ก้องเมธีวินอุบลครับ หรือว่าก่อนพยัคฆ์แดนเหนือนั่นแหละเนาะชิงแชมป์พวกนี้ กับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน ต้องเจ็ดสีนะพี่น้องของที่เด็ดของ เสียวิทยาศรีธัญรัตน์พวกนี้
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ชายนะครับร้อยตำรวจเอกวิชาญอินอนันต์นะครับนี่วันนี้ก็ นะครับถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับวันนี้
ถ้า
ดูแลทีมงานผู้บรรยายนะ
ยกที่สามครับยกที่สาม ดูว่ารูปร่างนี่ใกล้เคียงกันมากๆครับแต่ว่าดูอาวุธมวยครับ3 4 5จะเป็นอย่างไรครับ
น้องเอิญน้องเอิญรวมคืนด้วยทีมงานวิชา6ล้อ ทีมงาน6 4 เอาคืนรวมด้วย คนมันเข้าใส่ตัวนี้บ่
ต้องมาดูว่าเอาเริ่มเกาะเริ่มจับติดเอา
โคลานใช่ไหมโคลาน
ซ้าย ประดับดาว
คืนด้วยนะครับคืนด้วยนะ
ต้องดูว่าเข่าครับเข่าใครจะดีครับซ้ายมาครับ นอกในหรือเปล่าครับคู่นี้ โอ้แข้งขวาเอาซ้ายคืน นี่อย่าหลุดอย่าหลวมครับประเภทหลักแหลมไม้คิวครับแต่ของ วันนี้สา แต่นานๆทีครับวิชาหกล้อนี่โชว์ผลงาน นี่สมหวังหรือเปล่าครับโอ้โหแข้งขวาไปประดับตีด้วยเข่าขวาเอาขวาไปอ้าว นี่สิ่งแน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนครับมวยไทยครับ นี่อย่าหลุดอย่าหลวมกันแล้วกัน คิดช้าทำช้านี่ลำบากครับยกสามครึ่งทางแล้ว นี่ทีมงานโอวัฒนาครับนี่ประดาวขวาหลุดไป โอ้โหอย่างนี้เข่าขวาคืนขวามา ตั้งกระแพงขวามาโอ้ เข่าใหญ่ๆของลำแหลมครับเอาแล้วอย่างนี้ นี่อย่ายุบอย่าย่นนะยุบแล้วไม่ได้เสร็จทันทีครับ ประเภทของหนักของแรงครับทางด้านของประดาว แข้งซ้ายเตะมา ก็ไม่สนชนแล้วแต่ประดาวแข้งขวามาวันที่สามแข้งขวามาแต่ด้วยเข่าขวาหอมแก้มด้วยเข่าขวาเอามาตีด้วยเข่าขวาเอากางเกง กินเป็นนะ โอ้ ยกที่สาม โอ้ สุดๆครับ เอาละประดาตลาดหุ้นครับเล่นกระทวนกันนับจากมันนั่นนะ
ยังเหลือเวลาอีก2ยกนะครับ แดงวันวิสาพิชา ขนส่งนะครับส่วนน้ำเงินประดับดาวอวัฒนา คู่นี้ไปกับที่ 10,000 นะครับ 10,000 บาท
บอกว่านานๆครับจะมีของดีมาฝากมาอวดพี่น้องนะวิชาขนส่งวิชาหกล้อ สมหวังเด้อวิชาเด้อ <laughs> ที่มาอาจารย์กิติก็ว่ามาดึงเด้งแล้วนะ ดูว่ายกที่ 4 5นะ โอราชภัฏมีของดีมาฝากมาตอน นะปุ๊บปุ๊บทีเดียว ยกที่ 4ครับ 10,000 บาทครับคุณเอ 10,000 บาทครับ ดูว่า อาวุธหลากหลายครับทางด้านมุมแดงครับ นี่ประเภท ดักเสียบดักแทงครับต้องที่น้ำเงิน ดูว่าท้ายๆจะเป็นของใครครับยกที่ 4ครับ 10,000 บาทน่าจะอยู่ที่ปรางกูศรีสะเกษหรือว่าโนนนารายสุรินทร์ครับ ต้องมาดูว่าประเภทนอกครับ อาวุธหลากหลายดูว่าจะต้านไหวหรือเปล่าก็ต้องดูว่าใครเอาแต่ด้วยซ้ายมาขวาจิ้มด้วยเข่าซ้ายโอ้ยซ้ายมาตั้ง โอ้ ดูว่า นอกไม่สนชนอย่างเดียวแข้งขวามา โอ้ยซ้ายคืนไปขวาขวาเข่าซ้ายขวาไปมีศอกขวาครับวันอีสานโอ้ เดินต่อครับ ต้องดูว่าการออกอาวุธซ้ายซ้ายดักมา ครับมีศอกขวาจิ้มเข่าซ้ายซ้ายคืน พอมาเฮ้ย โอ้โหนี่ตลาดทงก็เปิดอีกแล้ว
ใส่กันเต็มที่เลยครับยก4ครับ 10,000 ครับไม่ต้องเหลือกันแล้วครับ
โอ้ยเอาขวาซ้าย ซ้ายเอาซ้ายมาทีขวาประดับดาวซ้าย โอ้ยเอาแล้วอย่างนี้เอาแล้วอย่างนี้ โอ้ย เดินได้แล้วแข้งซ้ายยัดด้วยเข่าขวาขวาไป อ๋อได้ไหมขวาไปขวา โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วแฟนๆ โอ้ย แม่นี่เก่งเล็กเก่งใหญ่ครับยิงต่อยก็ยิงทอง ทีซ้ายทีซ้ายคืนแข้งขวา รับหนักซ้าย ซ้ายมาขวาไปโอ้ย เอาอีกครับแฟนๆครับต้องดูว่า นี่ ดูว่าการ ยัดเข่าขวาครับซ้ายมาขวาขึ้นไป ครับ โอ้ย ลูกขยันกันแล้วของ วันวิสา ยกที่สี่ครับแฟนๆจบอันเซครับ โอ้ย นี่คู่ต้นๆยันคู่สุดท้าย นี่ตลาดโฮมครับฝนเริ่มจะตกในเสื้อหรือเปล่าก็ต้องดู นะ โอ้ 10,000 บาทครับ 10,000 บาท
ถึงแล้วเขาแดงง่ายมันนะ แม่น้ำมันถอย อันผมแหวนเลย มันใหญ่มันธรรมดาล่ะ น้ำเงินมันใหญ่มันก็ยาง
โอ้ยขอบคุณเพื่อนพ้องพี่น้องชาวมวยครับ ทีมงานปอพยาทรัพย์ปริโตก่อนมีจักโตเนาะก่อน
เขาแดงคักกันนะ เขาแดง
ปอพยาทรัพย์คือเป็นตีจักโตเนาะวันนี้น้องจุนไปใส่ก่อน
เก็บ เขาแดงเก็บก่อนนะ แดงเขายาวเขา
คู่สุดท้าย วันนี้จานสาครนี่เมื่อเรา
งามกว่า
เงินที่เต็มกระเป๋าก็ทีมงานประสานคู่มวยวันที่14
แท่งเขางามกว่า
กุมภา โอ้ เนี่ย รองนายกองค์การมหาส่วนตำบลหนองไหก็ยังไม่ไปไหนนะท่านรองเพียง รังสรรค์พงพา ยกที่5ยกสุดท้าย 10,000 บาทจะอยู่ที่สุรินทร์หรือศรีสะเกษ
ชิงลำ
ยกที่5ยกสุดท้าย รู้กันครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับ ต้องมาดูว่า 10,000 บาทครับ ขึ้นมาโอ้ ใส่ลูกขยันครับนะ มุมมองเหมือนกรรมการนะ ว่าไปจะได้รับการชูมือ ออกได้ต้องออกก็ทำได้ก็ต้องทำครับ ดูว่า ประเภทหลากหลายครับแต่ด้านของ วันวิสา ใจขวา ลูกขยันนะของเจ้าวันวิสาครับ
ขวายาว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 
ต่อยขวาต่อยขวาใช้ขวาต่อยขวา
ขวายาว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  ขวายาวขวายาวมาเลยมาเลยมาเลย ขวายาวขวายาว
เกมยก5ยกสุดท้ายนะครับ10,000ครับ ต้องบอกว่าคู่ขี้คู่สีคู่นี้ ทำหน้าที่ใน
ขวายาวขวายาว
ดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
มาได้มาได้มาได้
มั่นใจนะครับวันวิสานะครับทางด้าน
มาได้มาได้มาได้
ดูว่าใครคิดผิดดูว่าใครคิดถูกครับ
ยาวนี่ก็มั่นใจครับ
ดูว่าใครคิดผิดใครคิดถูกนะ จะไปมุมไหนจะไปอย่างไรก็ต้องดูครับ เสี้ยววินาทีสุดท้าย นะ
ยกที่ขาดเนี่ย
ขวาขวาขวา สาม โอ้ย ผิดถูกเนี่ย เสียง ขวายาวๆครับเป็นการแก้เกมโอ้โห นี่ครับจะตาม พี่เลี้ยง ว้า โอ้โห นี่ออกมายกห้าครับ สวยเข่าครับดูนี่เขาเตะนี่ โอ้ยตาย หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายโอ้ยนี่ครับ เขาบอกว่า คิดผิด ผิดไปนานนะฮะไปที่ประธานเทคนิคครับมาที่สุดท้าย แล้วไปที่ สุ เฉือนเอายกที่ห้าครับ นั่นสิกระจายกันเด้อ